คุณยังไม่รู้จักซอสบะหมี่ต้นหอมที่อร่อยขนาดนี้หรอ เด็กๆร้องไห้เพราะอยากกินแล้ว นี่คือซอสบะหมี่น้ำมันต้นหอม ทำบะหมี่คลุกน้ำมันต้นหอมใช้เวลาไม่นาน
ก่อนอื่นต้มน้ำให้เดือด บะหมี่และผักใบเขียว ที่บ้านมีบะหมี่อะไรก็ปรุงบะหมี่นั้น ต้ม 2 นาที ต้มให้สุกแล้วตักใส่ชาม เคล็ดลับอยู่ที่น้ำจิ้มบะหมี่คลุกน้ำมันหอมใหญ่ ใส่ 1 ช้อนทุกครั้ง ไม่ต้องใส่น้ำมัน เกลือ ซอส และน้ำส้มสายชูอื่นๆ ใช้ตะเกียบคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทั้งบ้านมีกลิ่นหอม ทุกคนจะบอกว่าอร่อย แค่นิดหน่อยแพง โปรโมชั่นกำลังจะมาถึงแล้ว ชื่อเสียงของบะหมี่คลุกน้ำมันต้นหอมเจ้าใหญ่ นี่เป็นของดีเลยทีเดียว ปกติแล้วขี้เกียจทำอาหารที่บ้าน ออกไปกินข้าวข้างนอกก็แพงมาก งั้นฉันขอแนะนำคุณจริงๆ ซื้อน้ำมันหอมใหญ่เซี่ยงไฮ้แบบดั้งเดิมของเรา ไม่เพียงใช้ทำบะหมี่คลุกน้ำมันต้นหอมได้เท่านั้น ยังสามารถทำข้าวราดหน้า กุ้งอบและอื่นๆ ได้ ตั้งแต่ซื้อสิ่งนี้มา สามีไม่อยากออกไปกินข้าวข้างนอกอีกแล้ว การดำเนินการง่ายและเรียนรู้ได้เร็ว ต้มเส้นบะหมี่ในน้ำเดือดแล้วตักขึ้น หัวใจสำคัญคือการเติมซอสต้นหอมนี้ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอื่นใด คนให้เข้ากันก็สามารถกินได้แล้ว ทำเสร็จแล้วมีกลิ่นหอมของต้นหอมที่หอมฟุ้ง อร่อยจริงๆ อร่อยยิ่งกว่าที่ขายข้างนอกอีก ยังมีสุขภาพดีมาก ตั้งแต่มีสิ่งนี้ สามีไม่พาลูกออกไปกินข้าวข้างนอกอีกแล้ว ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน หากคุณชอบรีบคลิกที่ด้านล่างเพื่อซื้อเลย